สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ DAVINCI Code ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์บรรยากาศการรับน้อง ไป
ชื่อพี่โฟมค่ะ
อยู่ปีอะไรครับ
พี่อยู่ปีสาม
วันนี้ทำหน้าที่อะไรฮะ
วันนี้พี่รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
ครับคนต่อไปครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ ชื่อเทนครับ
วันนี้มาทำอะไรครับผม
เอ่อทำหน้าที่เป็นพิธีกรครับ
มีเตรียมงานนานไหมครับเนี่ย ฝึกฝึกซ้อมเนี่ย
อืมนานมากเลยครับใช้เวลาตั้งสองวัน
คิดว่างานจะออกมาดีไหมครับ
มันต้องดีสุดๆเลยครับ
ครับฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้คือทีเด็ด สวัสดีครับ
ไลเนอร์ไลเนอร์ไปเก็บตัวยังไม่ต้องออกมาแล้ว ที่เหลือเราให้หน่วยประสาน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออาจารย์ชื่ออะไรครับผม
อาจารย์นุชค่ะ อาจารย์น้อยค่ะ เรียกได้สองชื่อค่ะ
อันนี้ออมาทำอะไรครับวันนี้
เอ่อมาดูมาให้กำลังใจเด็กๆค่ะ เหมือนเด็กๆจะทำกิจกรรมสันทนาการค่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าว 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 อ้าว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปตามหาน้องๆค่ะคำใบ โรงอาหาร เอ๊ะเด็กๆอยู่ไหนกันบ้างนะ ฮะทำอะไรกันล่ะ อ่าโอเค เราต้องแอบก่อนงั้นอะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สนามหน้ามอค่ะ ตอนนี้เราเจอเด็กๆของเราอ่ะสองคน เป็นไงกันบ้างคะ
เจอแล้วเจอแล้วหนึ่ง
ได้แล้วหนึ่งใบ เก็บไข่ปูโสมดีๆนะคะ ไม่งั้นพวกพี่ขโมยนะ อ่าเข้าเสื้อไปแล้ว สวัสดีค่ะ จุดต่อไปนะคะ คือศาลาพระพุทธค่ะ เราไปดูกันว่าจะมีน้องไปอยู่จุดนั้นกันกี่คน ดูเหนื่อยมากเลยตอนนี้พี่เหนื่อยมากเลย
ธรรมชาติมีหนึ่งเดียว สองใบเลยเหรอ เออเก่งยังวะ
อ่ามาถูกทางมาถูกทางไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอ่าเร็วไปขอพี่ปัสนีแล้วไปขอพี่ปัสนีแล้ว อืม
ไปดูหรือยัง
พี่ปัสนีให้คำใบ้อะไรยังยัง เด็กๆใจเย็นใจเย็นลูก จบแน่ กี่โมงแล้วโทรศัพท์มาไหม
กูขอไม่วิ่งตามนะ
เหลือกี่นาที
โคนเสา
หาพี่ปัสนีค่ะ
ทีนี้ขอคำใบ้หน่อย
ไปหาแถวนู้นหรือยัง ตรงนู้นล่ะตรงนู้นล่ะหาอะไรยังแถวเสาแถวเสา
หลอกแล้วไม่มีแล้ว เหลือจุดเนี้ยหยุดได้จุดเนี้ย เรียบร้อย ใครใครได้แล้วกลับที่ครับ
ใส่หมวกดำ ใส่หมวกดำใส่หมวกดำ
อย่าเผยอย่าเผย
บางอย่างก็จะมีเอาคืนนะคะหมายถึงว่าเอาคืนไม่ใช่หมายความว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปเลยแต่เดี๋ยว นะคะสิ่งที่ได้กลับไปคืออะไร หนึ่งใบ ใครได้หนึ่งใบยกมือ ใครได้สองใบยกมือ ใครที่ได้สองใบจะมีชื่อรหัสสองคนนะคะใครที่ได้หนึ่งใบจะมีชื่อรหัสหนึ่งคนใครที่จะทำ
ก็มาปรึกษาพวกพี่ได้ค่ะ แล้วก็ ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เอามาถ่ายรูปรวมก่อนเลยมาถ่ายรูปรวมกันเอามามามาถ่ายรูปรวม หนูจ๋าอย่าพูดมาอีกหน่อยเร็วข้างหลังหน่อยเร็ว
พี่สูงไปอยู่ข้างหลังประตูกับมึงนู่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหมนะคะ
ประตู วันนี้ ก็ได้เห็นไปแล้วครับบรรยากาศการรับน้อง ไม่ใช่รับน้องมันแค่การ จับสายรหัสเฉยๆ ไปเจอกันวันจริงเดือนหน้าครับผม
ใช่ครับ เจอกันครับ
ไอ้สัตว์
บ๊ายบาย ฮะ คุณสูงเท่าไหร่วะเขาด้วยนะร้อยแปดร้อยแปด